สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ กัปตันขูดแครอทเนาะเจพลามาเห็นเพิ่นก็เลยว่าเอ้ยมันบ่แม่นเวียกของผู้ชายเพิ่นว่า
แม่นบ่
เออ
นางก็อยากขูดพี่น้อง
เลยมอบให้เจพลาเพิ่นในขูดแครอท
ปกตินางบ่ค่อยมักขูดได้นางมักกำ
เออ
กลับไปกลับมาก็เป็นตะขูดพี่น้อง ผีไปเสียวะ
โอ้ไปปอกเฮ็ด ให้เจพลาขูดแครอทพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามีแต่มีหัวแครอทนี่มีแต่โตพอดีมือเลยเพิ่นว่าพี่น้อง นี่
สมมาขายซะ
<laughs> มีแต่โตพอดีกำเลยเพิ่นว่ามีพอดีกำมือเลยเพิ่นว่า
กำแครอทม่วนกันดอก ม่วนกว่ากำอันนั้นอีก
แม่นบ่ ดูนางแต่งตัวพี่น้องเซ็กซี่มากมื้อนี้ คุณแม่ของสาวจอยเดี๋ยวไปให้เบิ่งคุณแม่ก่อน เอาคุณแม่ออกซ่องบ่าวกัปตันก่อนมื้อนี้ เพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้พี่น้องเพิ่นสงวนลิขสิทธิ์มื้อนี้ ขอลิขสิทธิ์มาแล้วพี่น้องเอ้ยถ่ายได้เพิ่นว่า
รู้ได้ไง สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุทุกคนจ้าเพิ่งว่างพี่น้อง
เออ
แม่หลายคนก็ถามหาอยู่ว่าเออคือบ่เห็นผีมาทางนี้เนี่ยเนาะมาแล้วจ้ามาแล้วเด้อ
เออ
ต่างคนก็ต่างอย่างนะจ้า
จอย
งานเข่าพี่น้องงานเข่า
สวัสดีค่ะ
นั่นก็เพิ่งว่า เสร็จจากโรงทานมาแล้วก็ มาหอดเฮือนแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาที่ยาวมาที่เลย
เจอำลาเพิ่นมาแต่โรงทานเนาะคึมทำผะพี่น้อง
สั่งโรงทานเพื่อว่าเกิดไปศาสนาสิจะเกิดเป็นกระเทยอีกจ้า
<laughs>
เป็นค่ะ
จอยเป็นไหม
เป็นค่ะ
สาวไม่เป็นจ้า
จ้า
เป็นผู้หญิงเหรอ
เป็นผู้หญิงที่ ไปหานี่ค่ะ ผู้ชาย
เป็นผู้หญิงอาศัยจะหาผู้ชาย
อยากไปหาแต่ผู้ชายเนาะจอยนะ
เป็นผู้หญิงนะคะคุณลูก ต้องเป็นลงขาว ต้องเป็นประจำเดือน
เป็นไร
ต้องคลอดลูกเจ็บนะคะ คุณลูกทรมานต้องรับผิดชอบลูกเต้า
ใช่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  ถั่วต้ม
หลายคนแล้วอันผู้หญิงก็อยากจะเป็นกระเทย อิจฉา ไม่สบาย
ดูสุดเจเนาะพี่น้อง สุดเจเพิ่น
อะไรด้วยนะที่เปิดหมูเนาะ
จอยก็อยากแต่งตัวแบบเจเลยได้ เดี๋ยวซื้อเกิบส้นสูงสีแดงมาใส่ได้จักหน่อยนี่กะ
ผู้ค่ะ
ยืดผมเด้อจอย เจ้ายืดผมยาวมือได้ละเจ้ามือเฮือนข่อยมือนั่นเด้อ
ไปหาจะทำอะไร
ผมสั่นก็ได้มือแรงนี่
ทำอะไร
ของขาดของขาดมือแรงนี่นะฮะ
คุณแม่ไม่ห่วงนะคะ
<laughs> คุณแม่ไม่หวงหวงเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
คุณแม่นะชอบไอ้ส่งวิดีโอไปหยอกจอยเรื่อยนะ
เออหลายคน
เวลากัปตันไปเล่นน้ำไอ้เจอมรานะ
เออ
ชอบอัดวิดีโอไปส่งไปให้จอย
หัวคาสั้นจอบค่ะ
เออ จอยก็ชอบส่งมาให้ขึ้นบาดนี้เออไปใช้มาถามกัปตันอีก เฮ็ดอิหยังห้องเฮ็ดอิหยังอันนี้นะเจ๊
เช้าค่ะ
มันบ่แม่นเฮ็ดขาว
แม่ค่ะ
เฮ็ดหยอง
ใช่ค่ะ โอ้ที่ได้
มันแพงอยู่ด้วยน้ำเนี่ย
เออแพงเฮ็ดอิหยังวะอยู่ตลาดชีมูเมืองเคยหู้สื่อมันอยู่นะเฮ็ดอันนี้
เออ
ทุ่งละแสนค่ะว่า
อืม ยำเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ดอกเดียวพี่น้อง
มันใส่จอย
ดอกเดียว
ดอกไง
แก่นักอยู่
จัดให้สีดอกแล้วบอกฮัก จอย
เอามามือแรง
ปิดน้ำปิดน้ำปิดจะใช้บาทนี่
คุณแล้วคุณแล้ว
14 กุมภาพันธ์บันดาลเขาจัดปาร์ตี้เลยจอย
รอ
อ่ะ
ไปประเทศไปป่ะ
ปิดน้ำ
ไม่ว่าง14มีงานอีกแล้ว
งานอะไร มันคลายตัวเหรอคะ
งานสำคัญ
<laughs>
ก็เป็นงานเขาสำคัญจ้ะ
เออ
ถ้ามันเป็นยังไงคะ
สุภาพมากเลยพูดงานสำคัญ
เจ้าหน้าที่นะ
เขาไม่เท่าไส้แดกเนาะ
นี่จะทำหกเสียดายแพง
เขาไม่เท่าไส้แดกตาเคส ยายเงิงน้องซุยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
สาวจอย
พี่น้อง
ล่างเฮ็ดอันนี้เด้สาวยัง สาวปีเลอนี่
เจ๊ต้อย
สาวเจต้อย
สบายดีพี่น้อง
เจ๊จอย ป้าฉันค่ะ
ป้าบ่
จ้า
เอ
จองจองน้องไส้ค่ะ
อ โอ้ยเคยเล่าสู่ฟังอยู่เพิ่นว่าไปลงหมักผู้บ่าวบ้านหน้าหัวค่ำเพิ่นว่า จอย
จีบมาละค่ะ
พี่น้องไผ่ไว้ดีเนาะ
ฮะ
ก็ถิ่มไว้เห็นเนาะ
เจ้าทีมเขามาแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ จีบมาละค่ะ
เออเพิ่นไปจีบมาแล้ว
จ้า
เป็นอะไร จะได้กินชีพอยู่บ่
ได้กินค่ะ
ได้กินค่ะได้กินแล้วก็สื่อกินน่ะ ขาวงามขนาด
ยังข้าวงามเฮ็ดเรือนเช้าจ่อยเฮ้ยแพ้
เฮ็ด ไปหาเจพอลล่าคนสวยเฮาก็
เชิญค่ะ
ว่าป้าว่ามาท่านยังไงง่วงไปบ้านหวา
มื้อแลงสิไปเล่นนำ เจ้พอลล่ากับเจ้อำมาลาก่อนมื้อแลงน่ะ
ไปเลี้ยงเนี้ย
ยังนอนบ่อนเก่านะ
ซื้อไก่ไปต้ม
ยังนอนอยู่ ยังบ่ทันละเมื่ออยู่ติ
นอนบนเก่าจะไปนอนซ้ายมันเป็นไก่ไปพักนั่นพักนี่ มันไปเป็นผัวอะไรเจ้าของเขาไรเฮือนเด้ ฮักเดียวใจเดียว
ไอ้ ยังบ่กลับเวิร์นคูนอยู่เนาะเจ้เฮา
<laughs>
<laughs>
ตั้งหลงทาง
เออ
กูแลดองก็แล้วกูแลมีแต่งานกับงาน
เห็นไอ้ กัปตันเห็นแต่เจ้อำมาลาพาไปตักน้ำสางเนาะ
เจ๊
มาอยู่
ไปเห็นตัวจริงเลย
เออ
ผู้ชายนะคะ
มาอยู่บ้านนางเอ้ยอีหยังวะมาอยู่บ้านนางต้องทำงานเพิ่นว่าไม่ใช่จะมากินเฉยๆ <laughs> เออ
หัก หัก
เห็นตัวอย่างพี่น้อง
เฮ็ดสุอย่างมาอยู่บ้านเจ้อำมาลาพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ให้กินลาล่าเด้ เพิ่นบ่ให้กินลาล่าเด้เจ้อำมาลากินลาล่าบ่ได้เพิ่นว่า
อ้าวทำมาทุกคนแม่นเจ๊กับปลากันปลากระโพดเฮา
<laughs>
สามสาวทุกคน เอาหนูขวด
โอ้น้ำ
ตัวเองยังหัวสิตาย
เออน้ำสางน่ะใสงามอีหลีเนาะ น้ำสาง
เอามาต้นกอบกอบแล้วเฮาดีเอ้ยเย่
เพิ่นไปตักน่ะ
เอามาแก้วต้นกอบกอบอยู่แล้ว
กลับไปเจ้อำมาลาปีนต้นขามบ่
ใส่ตัวนี้มีปลา
ปีนไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะเจ้อำมาลา
ปีนกบคันบอกว่าปีนต้นกระเดาที่มันเสียว
ตกลงมานี่หลายฮู้แน่นอนพี่น้องเอ้ยถ้าเจ้อำมาลาตกลงมาเนี่ย
เพราะว่าสิตกมันเหนียวก็โดนเป็นลิงบ่หู
<laughs>
มือเหนียวคือยัง
ทางหน้าเฮ็ดจังเด้เนาะทางนั้นเนาะ ทางบ่เฒ่ามี อืม ทางบ่เฒ่ามีปั่นมักพริกเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นทางน่ะพี่น้องเอ้ย กับห่อขนมน่ะยังบ่แล้วเด้อห่อขนมน่ะ ยังบ่แล้วเทื่อ แล้วหรอบ่ เออ พี่น้อง หม้อต้มหยังวะ อ๋อตัวพี่น้องต้มปลา ต้มปลาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องอันนี้หม้อขนมเนาะพี่น้องขนมอันนี้ หม้อหยังซะนี่ โอ้น้ำข้าวปุ้นพี่น้องน้ำข้าวปุ้นตัวนี้ น้ำข้าวปุ้น
มาพี่แค่นั่งกับพุ่นนะไป ปั่นก็ได้
เนี่ยแม่เฒ่าเฮาเนาะเป็นคนตำปลาพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ตำปลาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น ปลาตัวขกบักใหญ่ อันนี้ก็เมียลุงเฮาอันนี้
ลุงใช้ เนี่ยลุงใช้
ลุงแนทเฮาเมียลุงแนทเฮา อันนี้นางเอกซ่องสาวแพง กำลังกินก้างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
นางเอกกินก้างอยากหัวเด้
กินก้างกินดูกเนาะดูกปลา
ใครอยากงามกินก้างเด้อพี่น้อง
ไปอยากงามกินก้าง
ห้ามกินซีด ห้ามกินซีดแล้วบ่งาม
แม่นเนาะ เจ้างามติปะว่า
งามแล้ว
คอยว่าเจ้าบ่งามเด้ คอยว่าเจ้าบ่งามเด้ คอยว่าเจ้าบ่งามซ้ำแม่เฒ่าคอยซ้ำได้นี่
แม่เฒ่าเขาก็ได้ผัวคนเดียวหนึ่ง
ปลาติ
มึงเถียงเขาแพ้
ปลาติ
เอาผัวสองบ่
ห่วยเอาจากสามนี่แล้ว มันจะงามลื่นเนาะเอาจากสามผัวนี่ เอาจากสามผัวนี่
เป็นยัง ชัดๆนะเท้าเท้าชัดๆนะละแต่หน่อยงามกว่าอยู่ที่
<laughs> ป้าเมาป้าเมาแห่งงามสุด แม่นบ่
ยังบ่ท้อละแต่
แม่นบ่ ดูภาพรวมๆเด้อพี่น้อง ภาพรวมๆ
เอาแนวอ่อนตักปลาน่ะต้อง ผู้หนึ่งตักผู้หนึ่งตองเฮ้ย
น้องแคท
ไปดีพี่น้อง
ยังดำมึงเหงือกหัวยังเที่ยวแต่กินมึงน่ะ กินอยู่เรื่อยๆอ่ะบ่มีอ้วน กินอยู่ของบ่อ้วนจักเถื่อ
แต่ไม่ใช่แนวตักปลา บ่ล่างและ
หันโลด
ครัวเฮาพี่น้อง จะเปิดอยู่กูเปิดบ่ได้
แสดงว่ามึงนี่โง่กว่ากู
น้ำต้วมอันนี้ น้ำต้วมละล่าพี่น้องเอ้ยน้ำต้วมเศษกระปุ้น
ป่าเสืออื่นเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้วเอาตีนไก่มาลงแล้วบัดนี้
เอ้านึกว่าสิเอาหัวปลาลง
เออกระตองน้ำลังก็ได้ตีนไก่ลงแล้วกระตองเอาหัวปลากระตอง
เอาตีนไก่มาลงกัน กดกล้องเอาก่อน หรือตอง
อันนี้เขาเรียกตองปลาร้านะฮะ ไม่ใช่
ตองกลาง
ตองก้างปลานะฮะ
ตองหัวมัน
<laughs> ตองหัวปลาไม่ใช่หัวมัน
แต่ว่า
ปลาตัวขนมพี่น้อง
เป็นพิธีกรหาแล้วกัน
ขนมมกยั่วๆครับฮ้อนๆสดๆฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
กลับมา ตำ ปลา
สดๆฮ้อนๆ ทางนี้ปั่นน้ำจิ้มข้าวปุ้น ปั่นมักพริก คักบ่
ว่าจังได
เป็นปืนไปนะเขา
เกงในสีหยังเกงในสีหยัง
ยาวขึ้นสูงหลายเห็นว่าก็ได้
จ้า
อ้าวแม่นตอนแรกซื้อมาสีขาวตี เป็นสีครีม เป็นสีดำ
ว่ายตดจะแน่
กายสีก็เป็นพี่น้องร้านนั้นก็ดีเด้
ตดจะแน่ขี่จะแน่มันก็สีครีมแหล้วเนาะ
นึกว่ากางเกงในเขาบ่ดี เปลี่ยนสีก็เป็น
โอ้ยขาเจ๊เฮา น้องเพิ่นใส่ชุดเซ็กซี่มากมื้อนี้ โอเคพี่น้องมา
ขามือเขาไล่เมื่อกับสูเมื่อติ
แม่น
มอสำนีกับสปีดคีไว้เพียงสำนีเด้อพี่น้องเอ้ย
พอกูไล่ข้า